แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกอล์ฟครับฟอสนะครับผมวันนี้ฟอสกับแบนด์กีฬาที่ตอบโจทย์สุดๆเออยังไงว่าเราปกติเราเป็นแนวออกกํลังกายแบบไหนก็ <c oughs> ปกติก็ผมก็ออกกําลังกายพวกเอเวนเจอร์อยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบเออเข้าฟิตเนสเยอะครับหรือไม่บางทีเราก็แบบไปวิ่งบ้างอะไรครับใช่เรเป็นอย่างเงี้ยคือตอบโจทย,ย์ตอบโจทย์เลยเบดีด์เนื้อตอบโจทย์เลยเพราะว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยใส่ง่ายแล้วก็สบายใช่แล้วก็เน้นตัวไหนเป็นเสก เล็งไว้นะครับผมชอบเสื้อนะเอาจริงมันเป็นฮู้ดอะสมุกมันเท่ไงคือชอบเสื้อฮู้ดอย่างนี้แต่ว่าเห็นเมื่อ ok กี้พี่บี้บอกว่าไอ้มันเป็นแบบไอ้ปิดตา,บา,บาตแบบตีกอล์ฟแบบเอออยากลองเหมือนกัน<ม>เพราะว่าก็เห็นสาวจีนเขาใช้กันเยอะเราก็แบบอยากมีบ้าง<ม>ใช่ครับแล้วถ้ามีเอ็กซอเรอร์เราจะก็ถ้าแบรนด์ใจดีซัพพอร์ตก็เต็มที่เลยครับผมยินดีฮะยินดีมากครับผมก็แบบแต่ตัวน่าจะอยู่ในฟิตเนสมากกว่าอ๋อใช่ฟิตเนสมันง่ายฮะหมายถึงว่า เราแค่แบบเข้าไปเล่นฟิตเนสเดินไปแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากีฬาอื่นมันบางทีก็ต้องนัดคู่นัดเพื่อนบ้างแต่ฟิตเนสเราเล่นเองได้ก็เออง่ายๆอะไรเงี้ยใช่ก็คือถ้าสมมติว่าได้ผมเตรียมคอปสกัดเอทาสอลเลยได้เลยครับผมใส่เลยครับใส่ฟูดถ่ายหนังเลยใช่ไหมอ่าครับผมฝั่งงานเลยฮะฝั่งงานนี้ฝั่งงานนี้หน่อยออ๋ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับแบรนด์แบรนเดอร์นะครับที่เซ็นทรัลเโน้์นะครับชั้นสองครับที่แรกในประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยครับเพราะว่าเอเซอรี่เขาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาพัดลมหมวกหรือว่าเอเซอรี่ต่างๆก็ยังไงก็ฝากด้วยครับที่สำคัญเสื้อผ้าเขาเนี่ยกันแดดกัน UVA UVB เนื้อบางเบาซักง่ายกันน้ำด้วยนะครับผมแล้วก็เท่มากมินิมอลไทยสายมินิมอลถูกใจแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นวัยรุ่นคุ้มโทนนะครับผมต้องแบรนเดอร์นะครับผมสก้าเลดขาตอนนี้ไม่ถึงสก้าเลขาตอนนี้นะครับดีครับผมอยู่ในทิศ เราเพิ่งเหมือนเพิ่งรีทูกันไปครับผมเพิ่งรีทูกันไปก็ล่าสุดก็นี่แหละครับเพิ่งรีทูกันเสร็จแล้วก็ยังยังไม่มียังไม่มีเขาเรียกว่าตอนนี้อยู่รีทูเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอสเต็ปต่อไปใช่ครับเาหลังจากอ่านรีทูแล้วอ่ะมีอะไรที่ตอนรู้สึกว่ามันแบบท้าทายก็ตอนที่ผมอ่านรีทูแล้วผมก็รู้สึกว่าเออบทค่อนข้างท้าทายสนุกแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็มีหลายมิติมากมากครับผมก็รู้สึกว่าเอออยากเปิดกล้องไวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย บอกว่ามันเข้มข้นตั้งแต่ตอนรีทูเลยคือปกติเราอาจจะเคยแบบรีทูมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดเนี้อันนี้คือตอนรีทูก็คือแบบว่าพี่ฝนแบบเอเนจีเขาคือเขาเป็นคนทําง,งานแบบเป็นที่แล้วก็ตอนที่เรารีทูเขาก็อยากให้เรารีทูเป็นตัวละครไปเลยเราจะได้รู้ว่าการที่เราอ่านออกมาเป็นตัวละครเนี่ยมันจะแบบเข้าถึงบทได้มากกว่าเพราะว่าอย่างอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็จะมีปัญหาเรื่องบังคํา หรือว่าอะไรที่มันต้องพูดยากมันไม่ชินเนี่ยเขาก็อยากให้เราแบบพูดออกมาจริงๆเราจะได้แบบหมายความเลยครับอย่างลิทูเื่งก่อนผมอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าซีเรียสขนาดนี้เพราะว่อันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นพิเรียใช่ไหมฮะมันก็เลยแบบมีความแบบว่าต้องใช้ประสบการณ์ซึ่งประสบการณ์เราก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบต้องตามน้ําไปอะเห็นลายคนบทเรื่องภาษาที่ยากิดนึงก็มันก็จะมีคําบางคําที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยก็มันก็มีความยากอยู่อย่างผมเนี่ยก็มีหลายๆคําที่ ผมต้องไปฝึกเหมือนกันใช่ครับเป็นคําที่ไม่ได้เจอในยุคในในในปัจจุบันเนี้ยอ,อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แความนีอีกอย่างน่าจะเป็นแกงแกงของเราเจ็ดพงชายากับพี่นุ่นผาครับผมเป็นยังไงบ้างครๆๆๆๆับเมเจอกันแบบจริงจริงตั้งๆัละตั้งแต่วันเปิดตัวใช่ครับก็หลังๆก็เจอกันบ่อยขึ้นเพราะว่าเราทํางานด้วยกันเยอะขึ้นก็น้องๆพี่ๆทุกคนก็น่ารักอะย่างเ้ยใช่เราก็ เออเจอกันบ่อยก็ริทูเสร็จก็ไปกินข้าวกันเลยครับใช่แต่ว่าขอโทษครับเดี๋ยวต้งมีป่วยอยู่ขอโทษก็นั่นแหละครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ายากอะไรก็รู้สึกว่าเข้ากับทุกคนได้ดีเพราะน้องๆก็ในกองมันก็สนิทกันหมดผมว่าบรรยากาศในกองนี้ก็เฮ้ยังไม่ใช้คำว่าในกองไปได้ใช้คำว่าบรรยากาศตอนลิทูก็ดีมากๆผมรู้สึกว่าเออเคมีของแต่ละคนเนี่ยน่าจะมันมากแน่นอนตอนตอนวันถ่ายนะใช่ครับก็คาดหวังอยากให้เปิดกล้องไว ใครับใัออยู่ด้วยกันในกองเป็นยังไงบ้างครับสนุกใครฟังใครพูดใครฟังใครพูดเออรรดหรอครับออมันองมีความพุ่มายอยู่สุดๆคนกันเนาะสุดๆสุดๆก็ถ้าเอาแบบว่าตอนนี้ให้นัมเบอร์วันจากการที่ลิตูมาผมว่านัมเบอรวันตอนนี้น่าจะเป็นน้องโฟรน้องโฟรแบบว่าเอนเนอเยอะน่าแบบสดใสอะไรเงี้ยเวลาอ่านไปก็จะแบบว่าก็จะมีคำบางคำอ่านไปเอะ น้องเขาแบบยิ้มบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เห็นเขาบอกว่าแบบมีความแบบล่นเส้นกันเยอะเออโดนเส้นผมว่าจะเน้นขับ้อยแ่มากกว่าน้ออ๋อใช่ใช่ก็เน้นจอยๆครับแต่ว่าเวลาทํางานเนี่ยเราจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าเออเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันเครียดหรือว่าอะไรก็เออเล่นกันแบบขำสนุก เพราะว่าอย่างคำบางคำตอนรีทูอ่านไปอย่างเงี้ยที่ฝนเขาก็ขำ<ม>เออมันก็แบบใส่อินเนอร์แล้วก็ตลกกันดีเลยครับใช่แล้วไม่ได้ซีเรียสขนาดเราแต่ว่าเออเราก็ตอนเราทำตอนรีทูก็ต้องทำให้มันดีที่สุดในตอนนั้นครับใช่แต่ก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะจากตอนแรกๆใช่ครับก็ตามตามสเต็ปกับเออทางที่ค่ายเขาวางวลแมบไว้ว่าเออเดือนนี้ต้องเริ่มสเต็ปเท่านี้เท่านี้มันก็เป็นไปตามสเต็ปใช่ครับสเต็ปต่อไปก็เดี๋ยวถ้า มีเปิดกล้องอะไรนั่ก็รอออฟฟิเชียลแล้วกันผมก็ไอ้ผมผมไม่รู้จริงๆว่าเออตอนไหนแต่ว่าผมว่าก็ใกล้แล้วแหละครับใช่แล้วผมเรายังมีซีรีส์เรื่องนึงด้วยอ๋อใช่ก็เป็นความลับในบทเพลงครับผมก็า e a u t y of s e c r e t ก็อนั้นก็ก็ตอนนี้ก็ถ้าอัปเดตตอนเนี้ยผมก็เดี๋ยวรอออฟฟิเชียลแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็เอออยู่ในขั้นก็คุยกับพี่เตอร์พุ่งกลับเรื่อยๆใช่ทิพย์พังก็ ที่ท,ทางก็ขึ้นไปเลยครับใช่แต่ว่าตอนนี้ที่ใกล้ตัวเราคือเป็นสกายเลดฮาร์ดใช่ครับเพราะว่าเรื่องนั้นก็คือเหมือนถ้าเราทําสกายเลดฮาร์ดเนี่ยแล้วมีเรื่องอย่างนี้พร้อมกันนะเออผมอาจจะผมอาจจะจะเหนื่อยทางค่ายเ็เลยเมนเนสให้ให้ทุกคนอะไรครับใช่ก็เลยเออมันจะง่ายกว่ากับการที่เราโฟกัสไปเรื่องๆไปเขาเห็นบอบกมาจากในในทีเซอร์ที่ปออล่านมาตอนแรกเลยเนาะมีแบบต้องเล่นไวโอลินด้วยเราต้องไปเรียนจริงๆก็ผมคิดว่าคือผมก็เล่นไม่เป็นนะแต่ว่าเพื่อความเพื่อความอินแล้วกัน เดี๋ยวเดี sure. do? ๋ยวคงมีลองๆไปบ้างนะใช่แต่ก so sure ็ไม่ร is ู Megan? ้ว่าจะทําได้ดีแค่ไหนเพราะว่ามันต้องทางเบิร์ดเหมือนกันไอมันต้องฮาร์ดเบิร์ดเหมือนกันไอไวโอลินผมบอกว่าเคยเห็นพี่สาวเล่นตอนเด็กก็ว่าก็ยากเหมือนกันกระสอดค่อยๆไปเนาะค่อยๆไปเราลิฟซิงค์เขาก็ได้นี่เอออินเนอร์เรากินเนอร์เราอด้ินเนอร์ได้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เรานักแสดงเราต้องเอาหน่อยเอาเดี๋ยวเอาเพลงง่ายๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ทางการก่อนหน้านี้เป็น L O L ที่ผ่านมาครับผมเป็นไงบ้างครับโชว์ของเราถือว่าได้ความฮือฮานะก็ ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบเพราะว่าเออรอบนี้ก็มีน้องมาสคอตด้วยแล้วก็มีการขึ้นสลิงอีกใช่พยายมขึ้นสลิงครั้งแรกเลยไหมมีขึ้นสลิงแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนขึ้นกระเช้าว่าครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาจริงก็ก็คิดอยู่ว่าข้างบนนั้นน่ดูข้างล่างก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นพอขึ้นไปอยู่เออสูงนะสูงมากด้วยเลยครับมันจะมีตีลังกาทุกนี่ก็เออก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่รู้สึก ดีใจที่แบบได้ทำให้แฟนๆเลยใช่แล้วถึงว่าแฟนๆพูดกันถึงเรือนกันเนาะเ,เรื่องแบบอึ้งสนิทเยังอึ้งสนิทอ๋อใช่ครับใช่ในอินเนอร์ของเราเป็นไงบ้างครับก็พามากันแบบเป็นเม็ดเลยนะก็ตอนนั้นเราเราร้องเพลงเพื่อสนิทแล้วเออแล้วก็คือเราอ่ะเคยได้ยินครูก้องเขาแบบว่าเออเขาบอกว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเออมันมันทัชใจผมนะครูก้องบอกว่าเออคนฟังอ่ะเขาไม่ได้ฟังหรอกว่า เสียงไหนจะสูงท like sure ี <te <te ่สุดเสียงไหนจะต่ําที่สุดเขาฟังแค่ว่าเสียงไหนที่ฟังแล้วเขาไปแตกหัวใจเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นครูก้องก็จะบอกว่าเวลาร้องเพลงเราต้องหมายความตามที่เราร้องก็คือต้องมีอิมโชั่นอลทั้งสุดเหมือนนักร้องหลายๆคนพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินเวลาเขาร้องให้เราดูเขาจเป็นคนที่เขาร้องดีจังหวะก็คือเขาร้องละอินไปกับเพลงเราก็เลยเออจำตรงนี้เราก็เอามาอะดปใช้กับตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบร้องเก่งเต้นเก่งอะไรอะไรเราก็เออเอาอินเนอร์เข้าสู้แล้วกัน เพาน้องๆแต่ละคนก็ทําได้ดีมากๆโชว์ผมก็จะเป็นเรื่องของแบบการส่งอารมณ์ละกันก็ดีใจมากครับใช่ครับที่แบบได้ทําเพลงเพื่อนสนิทบู๊คเป็นคนเลือกผมเป็นคนตามอันนี้เมื่อกี้พูดมาแล้วว่าเรามีลูกแล้วตอนนี้ครับผมจะมานทอมมาร์ฟอกของปอปอครับผมเป็นไงบ้างครับน่ารักมากทอ<า>มมาร์ฟอกเออแบบเนาะน่ารักชอบไหมฮะทอมมาร์ฟอกรู้สึกเป็นเด็ก<ม>ที่มีเสน่ห์ไหมฮะเออรู้สึกเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายใช่ไหมฮะเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กแบบหลังห้องที่น่ารัก ไปอยู่กับยายสังได้เลยคอนทัสพร้อมรับงานให้ลูกไหมใช่นะครับพร้อมรับงานให้ลูกเลยพร้อมรับงานให้ลูกแล้วก็เอาพ่อไปด้วยนะครับงานงานคู่ลูกกับพ่อไม่อยากแยกจากกันนะฮะอยากอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าลูกต้องไปทํางานคนเดียวพ่อเป็นห่วงไงเราเป็นเราเป็นพ่อติดลูกเออถ้าพ่อถ้าลูกต้องไปทำงานคนเดียวเราเป็นห่วงแล้วอยากจะทํางานกับลูกตลอดทุกงานครับผมใช่ไม่อยากแยกกันเลยใช่สุดท้ายผมพอได้ทำไปหลายอย่างปีนี้ที่อยากดูว่าโก้พ่อจริงอเป่จริงๆเหรอครับโกปีนี้ครับ จริงๆก็ถ้าในเรื่องของพาร์ทส่วนตัวก็ผมอยากจะพัฒนาตัวเองไปขึ้นเรื่อยๆแหละ,หละอย่างล่าสุดก็ไปดูหนังส่งด่วน mm hmm. ใช่ไหม Under f s อะไรใช่ไหมก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ก็คุยกับพี่บี้รู้สึกเอออยากเรียนภาษาจีนบ้าง mm hmm. พี่จีก็ดูมิว<ป>ออกไอ้หน้าส่งฟอรถ้าพูดจีนได้ก็โอเคนะเผื่อไปเปิดโอกาสที่นู่นก็เพิ่งโกเพิ่งเด้งเ่อเ,เอออยากอยากพูดจีนให้ได้ mm hmm. ดูครูไปละ ใช่ฮะก็อยากลองพูดจีนได้แล้วกันอาจจะไม่ได้ก็คงต้องพี่บีก็บอกว่าเอิมก็ต้องฝึกเยอะนะอะไรเงี้ยก็อยากลองดูนะัะใช่เพิ่งโกเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้เลยตอนคุยกับพี่บีใช่ฮะเพราะจริงปีนี้ค่อนข้างว่างเปล่าเหมือนกันได้โกมาแล้วหจับดูหนังเรื่องนี้แหละใช่ฮะขอบคุณครับ Welcome to Star Society